ครับหลังจากที่เราได้สร้างตัวชิ้นงานนําเสนอของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็จัดรูปแบบสไลด์ของเราได้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาปรับสไลด์ของเราเพื่อที่จะนําไปใช้ในการนําเสนอนะครับให้มีความโดดเด่นแล้วก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะมาดูในเรื่องของการใส่ a อนิเมชันหรือว่าใส่เอฟเฟกต่างๆให้กับตัวสไลด์ของเรานะครับโดยในหัวข,ข้อนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของการ ใส่ลูกเล่นหรือว่าใส่เอฟเฟกในการเปลี่ยนแผ่นสไลด์นะครับซึ่งในตัวเวอร์ชันองนนี้ตัวโปรแกรม PowerPoint ได้เพิ่มลูกเล่นให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยในการเปลี่ยนแผ่นสไลด์เราสามารถที่จะทำได้ดังนี้นะครับก็เริ่มต้นก็คลิกที่แท็บเมนู Transition ด้านบนตรงนี้นะครับทำการคลิกเข้าไปาสังเกตดูนะครับ ก็จะมี transition มาให้เราเลือกใช้งานนะครับเราสามารถที่จะคลิกสังเกตดูสไลด์ของเราก็จะเปลี่ยนไปตามรูปแบบ transition ที่เราเลือกนะครับคลิกเข้าไปหรือเราจะทำการดูเพิ่มเติมโดยการคลิก หรือจะคลิกตรง Effect o p t i o n ตรงนี้เพื่อปรับเปลี่ยนใน Transition ท,ท,ที่เราเลือกนะครับเขาก็จะได้แบ่งหมวดหมู่ออกมาให้เรานะครับอย่างชัดเจนแล้วอันนี้ก็เป็นหมวดหมู่ u b ั n exiting นะครับแล้วก็ด้านล่างอีกอันหนึ่ง Dynamic นะครับ เราสามารถที่จะเลือก transition ของเราตรงนี้ได้ตามความต้องการสมมุตินะครับสมมุติเดี๋ยวขอเลือกเป็นแบบเฟรชแล้วกันนะครับแล้วเ,เราก็ทำการปรับเอฟเฟกนะครับหรือถ้าไม่ต้องการก็สามารถเปลี่ยนได้ เล่นจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายบนลงล่างนะครับอันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการครับอันนี้ก็ในส่วนของการใส่เอฟเฟกให้กับตัวสไลด์ของเรานะครับสังเกตนะครับตรงทแมนเนลด้านซ้ายตรงนี้ก็จะมีเป็นรูปดาวนะครับโผล่ขึ้นมา สไลที่2ไม่มีสดสเป็นที่1มีอันนี้ก็คือ,อเป็นการบ่งบอกว่าสไลด์ที่1มีแอนิเมชันอยู่นะครับทีนี้นอกจากเราจะปรับเปลี่ยนเอฟเฟกสไลด์ตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถจะควบคุมเวลานะครับในส่วนของตัวกลุ่มท i มมิ่งตรงนี้ได้ในการนำเสนอ อ่าโดยมาดูอันแรกนะครับในส่วนของซาวตรงนี้ก็จะเป็นการกําหนดเสียงนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแป็นสไลด์อ่าเราสามารถที่จะเลือกตัวซาวตรงนี้ได้นะครับอ่าสังเกตน,นะครับเสียงตรงนี้จะปรากฏ ในขั้นตอนการเปลี่ยนสไลด์นะในมุมมองนำเสนอนะครับซึ่งเราจะได้เรียนกันในหัวข้อต่อไปนะครับอ,อีกอันนึงก็ในส่วนของ Duration ตรงนี้ก็เป็นการกำหนดระยะเวลาในการแสดงการเคลื่อนไหวของเอฟเฟกนะครับตรงนี้สามารถที่จะเพิ่มลดได้นะครับอ,อีกปุ่มหนึ่งตรงนี้นะครับก็เป็น Apply to All ก็คือในกรณีที่เราต้องการเอฟเฟกนะครับตัวนี้ทั้ง ตัวางานนำเสนอของเราทุกสไลด์นะครับเราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะครับกด apply to all สังเกตตรงตำแนด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับตัวรูปดาวาก็จะโผล่ขึ้นมาก็คือเราจะทำการใส่เอฟเฟกให้กับสไลด์ตัวนี้ทุกสไลด์ในงานนำเสนอของเรานะครับส่วนตัว advance d slide ตรงนี้นะครับก็เป็นการกำหนดรูปแบบการเปลี่ยนสไลด์ ตัวแรก on mouse click ก็คือการเปลี่ยนสไลด์จะกระทำเมื่อมีการคลิกเมาส์นะครับส่วนอีกอันหนึ่งด้านล่าง after ตรงนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนสไลด์จะกระทำหลังจากถึงเวลาตามที่เรากำหนดนะครับอ่านี่เราก็สามารถที่จะควบคุมการทำงานของสไลด์ตรงนี้ได้นะครับ